ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาเจอกับน้าทีกันตอนสายๆนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ปรับตั้งกล้องก่อนแล้วก็ถึงจะทำการออกยิงนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ วันทำงานนะหนึ่งไปทำงานนะออกคนเดียวเลยวันนี้ ช่วงว่างครับผมก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ผมก็ออกมาหาทำคลิปยิงปลาให้พี่ให้น้องได้ชมกันนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้เลยครับ คู่มือเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวฝากติดตามผลงานของน้าทีด้วยนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ว่าอยากให้น้าทีทำคลิปแบบไหน อยากให้ไปออกทริปยิงปลาที่ไหนนะครับ ถ้าไปได้น้าทีจะไปนะครับ หรือว่าถ้าอยากให้น้าทียิงแบบไหน ทำแบบไหนยังไงนะครับ บอกได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่กดติดตามครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ กล้องก่อนนะครับ ลองปรับกล้องกันดู ผมจะลองยิงจุดใต้น้ำนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ดูนะครับว่าโดนตรงไหนนะ สูง ลูกสูงกว่าเป้าไปนิดนึงครับ สูงไปกว่าประมาณ1 นิ้วครับ เดี๋ยวลองมาปรับลงกันดูใหม่ เมื่อกี้สูงไปนะครับ เราก็ปรับลงนะครับ วิธีปรับก็ขันลงไปฮะสูงไปนิ้วนึง ประมาณ5 กิกนะครับ ปรับลงไป5 กิกตามเข็มนาฬิกานะครับ ปรับลง ลองมาดูลูกนี้กันครับ ว่าโดนไหม หลังจากปรับลงไป5 กิกนะครับ เป้าระยะประมาณ10 เมตรนะครับ ประมาณ10 เมตรครับผม ลูกแรกสูงไป1 นิ้วนะครับ ลูก2ได้ครับผม แต่ว่า ปรับลงแล้วลูกออก ซ้ายนะครับ ลูกออกซ้ายเป็นนิดเดียว ประมาณ1 นิ้วเหมือนกัน ลูกออกซ้ายนะครับเราก็มาปรับถอยหลังนะครับย้อนเข็มนาฬิกานะครับปรับด้านข้างตัวนี้นะครับ4กิกนะครับ เอาแค่4กิกพอ ก็ลองดูใหม่ครับ มาลุ้นกันครับว่าโดนหรือยัง เกินไปนิดนึงนะครับเกินขวาไปนิดนึง เดี๋ยวลดลงไป2กิก ด้านข้างจะใช้รอบน้อยกว่า ปรับขึ้นลงนะครับ ขึ้นลง5กิก1นิ้ว แต่ถ้าด้านข้างนี้น่าจะอยู่ประมาณ2กิกถึง3กิกนะครับประมาณนี้ฮะประมาณนะครับ ต้องลองปรับดู ฝึกยิงเรื่อยๆครับแล้วจะรู้ว่าทิศทางการปรับมันเป็นยังไงฮะ ใช้ให้ชินครับ ออกมาทางขวานะครับถ้าขวาเราจะให้ไปซ้ายก็ ปรับไปตามเข็มนาฬิกานะครับ2กิก2กิกพอนะครับ ก็มาลองดูกันใหม่ครับผม โอเคครับผม เข้าแล้วครับตรงๆเลยครับ ทีนี้เราก็ไปดูปลากันนะครับหาปลาที่มันระยะใกล้เคียงอะ เพราะไหนเราเจอคลองกว้างกว่านี้เราก็ต้องตั้งใหม่นะครับเอาตามระยะ ที่เราคิดว่าจะเจอปลาบ่อยที่สุดนะครับ ตั้งระยะนี้มันจะคุมได้ บวก2ครับบวก2เมตร ผมเห็นปลาอะไรตัวเหลืองๆไม่รู้นะครับเหมือนปลาทับทิม โดนด้วยครับ มาถึงจอดว่ายน้ำ นะครับ เหมือนปลาทับทิม โอ้ ปลาในครับ ปลานิลครับปลานิลใหญ่ พอได้อยู่นะครับ มาใต้น้ำเขียวๆ ช่อนครับลอยหน้าท่อเป็น นี่ครับขึ้น 2-3 ตัวตรงนี้ ขอแล้วครับนานจัด ไม่มาสักทีเอ้าโดด ขอสักตัวหนึ่ง รอไซส์ใหญ่ไม่ขึ้น <coughs> เอาไซส์ปลาเกลือไปก่อนครับ ไม่ไหวรอนานแล้ว นี่ครับเข้าหัวจะทะลุหางเลย ไปย้ายที่ ไอช่อนนะครับ ตอนยิงไม่ได้กดอีกแล้ว มันจะขึ้นให้ไหมเนี่ย โอ้โห เข้าไม้ครับ โอ้โห ช่อนใหญ่ครับ โลน่าจะได้ โอ้ยตอนขึ้นมา ไม่ได้กดกล้องเสียดายช็อตยิงครับแต่มันไม่ทันจริงๆครับปลามัน ขึ้นกำลังจะลงครับ ช่อนไซโลได้ครับผม ใหญ่อยู่ครับ มันเริ่ม โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นิ่งๆแล้ว
ปลาช่อนได้ตัวขนาดนั้นแหละเมื่อกี้ได้ตัวหนึ่ง <coughs> ขึ้นอยู่ 3-4 ตัว ยิงโดนตัวเดียวเอง
ก็ได้ไซส์นี้มาแล้วครับ
ได้กี่ตัวละ
นี่ตัวที่สองแล้วครับแต่ใหญ่ๆมันโอ้โห
อ๋อ
มันบอกว่าสู้แดดไม่ไหว
โอ้โหร้อนมาก
กะจะเข้าบ้านแล้วไม่ไหว
น้ำมันเป็นระลอกแล้วครับลมลง มองปลาไม่เห็นแล้วครับก็จะขอตัวกลับบ้านกันเลยนะครับ ชมคลิปกันแล้วถูกใจไงฝากกดติดตามให้กับน้าทีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าทีได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับ สวัสดีนะครับกลับบ้านแล้วครับผมจบคลิป